ครับสวัสดีครับก็มื้อนี้ก็เอาวิธีการให้น้ำหญ้าเนเปียนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนี่ก็เป็นการปลูกหญ้าเนเปียปลูกหญ้าเลี้ยงงัวก็ปลูกมาได้นิดๆหน่อยๆครับ อันนี้ก็เฮ็ดการจ่ายน้ำแบบเฮ็ดเป็นร่องให้น้ำเนี่ยไหลไปนำร่อง นี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะครับการให้น้ำของหญ้าเนเปีย การให้น้ำมันก็มีหลายวิธีนะครับก็ให้เป็นแบบน้ำหยดก็ได้หรือว่าเฮ็ดเป็นแบบสายยางฉีดก็ได้หรือว่าเฮ็ดเป็นแบบสปริงเกอร์ก็ได้นะครับแต่มื้อนี้นะครับเราเอาวิธีการให้น้ำแบบให้น้ำไหลไปนำร่องนะครับเราเฮ็ดร่องร่องน้ำให้น้ำไหลไปนะครับในการลดในการให้น้ำหญ้าเนเปียนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งวิธีเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเราก็สิอัปคลิปลงให้ตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็สิมีข่าวสารเกี่ยวกับงัวเกี่ยวกับหญ้าครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะก็สิอัปเดตลงเรื่อยๆครับนี่ก็ปลูกมาได้ยังบ่ได้หลายมื้อครับก็เอาน้ำเข้าครับจะให้เฮ็ดค่ำจักหน่อยเด้อครับนี่ก็เวลาว่างก็มีน้อยครับก็เลยได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งในช่วงค่ำนะครับว่างช่วงค่ำก็สิถ่ายช่วงค่ำนะครับนี่ครับน้ำมันก็สิไหลไปนำร่องครับการเฮ็ดร่องก็เฮ็ดเป็นร่องดีๆนะครับน้ำมันถึงจะไหลง่ายนะครับนี่ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อครับสวัสดีครับ